ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับวันนี้
มื้อนี้มา
พ่อเฮงเดินทางมาที่บ้านพ่อแก้วนะครับ กับทีมงานนะครับ ทีมงานมาจากหลายจังหวัดนะครับวันนี้มาจากทางบุรีรัมย์มาจากทางอุดรนะครับ
เจ้าเอิ้นไป
เพราะว่าพ่อแก้วเพิ่นนัดว่ามื้อนี้เพิ่นสิปล่อยตัวเลขให้นะครับ
บ่เปิดบ้านคือเก่า จักอยู่แบบใด
ก็ทีมงานก็มารอ
นะ
มารอนี่บ่าวอีสานทิศแก่นนะครับ เดินทางมาจากบุรีรัมย์นะครับ เพื่อจะมานำเอาแนวทางโชคลาภกับพ่อแก้วนะครับที่
เราเรานัดมื้อวานมาเทื่อนึงแล้วเราบอกว่าให้มามื้อนี้
บ่ เพิ่นว่าให้มามื้อนี้บ่ครับ
มาตอนเช้าบัดนี้มาก็เอิ้นก็บ่เฮ็ด
ทีมงาน เอฟ ซีไปเรียกร้องเจ๊ตังกะ
บ้านเราก็ปิดอยู่จังซี่ล่ะทีมงานก็มา
เอฟ ซี
ว่า
ของแต่ละช่องแต่ละคนนี่
อะไรนี่นะคะ
อยากให้มาตามตัวเลขเพิ่น
ตัวเลขก็ฮู้แล้วละแต่ว่าอยากได้จากปากเพิ่น
เห็นทะเลาะแซแลอยู่
อืม
อ๋อค่ะ
ครับเพิ่นให้เพิ่นให้ ให้นั่นไปแล้ว
แม่นเอฟ
ให้ช่องช่องท่านไปแล้ว
ซี ว่าช่องช่อง
ช่องทางไหน
ช่องท่านนั่นแหละ
ตัว
บ่เอ่ยชื่อเพิ่นเนาะ
ต้องเป็นได
บ่
ตัวเลขเพิ่นให้ไปแล้ว
ยาข่อยได้ศูนย์
แต่ว่า
ต้องว่าเพิ่นให้
ฮะ
แต่ว่าทีมงาน
เพิ่น ให้
ใจเย
ไปแล้ว
นะครับ
็นๆเอแอดมิน
กันครับ
ทีมงาน
อันเพิ่นมาให้เฮาก็ไปพูนแม่
หลายๆช่อง
แม่กงใจน่ะแห้ง
นะครับเพิ่นก็อยากได้ฟังจากปาก
พอสมพรเนาะ
มันมันเป็นตาศูนย์อยู่เด้เพราะว่าเฮามาแต่ไกลแหม
ของพ่อแก้ว
แล้วเพิ่นนัดพร้อม้เนาะ
โอ ค่ะ
แล้วก็มานอนคืนท่า
อันอันนี้เพิ่นนัดพร้อม
อืม
ค่ะ
เพิ่นมากันก็สั่งกันนอนหาอยู่บ้าน
มาเลยก็
ทีมงานนี่
เจ๊ตังเพิ่นก็
ช่องนี้
มาจากบุรีรัมย์ครับผม
ครับ
นี่ออนซอนถิ่นอีสานนะครับ เดินทางมาจากบุรีรัมย์นะครับ
ออกวะ
เพราะว่าเพิ่นอยาก
เกือบเกือบสามร้อยโล
บ่อยู่ดอก
มาฟังจากปากพ่อแก้วเองว่าตัวเลขที่ให้ไปมัน
เจ๊ตัง
ค่ะ
ของแท้บ่นะครับ
บ่อยู่ดอกเบิ่งทรง
อยู่นี่ล่ะแล้วสิอยู่หันล่ะเดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่งสุเธอหนูมากันดุนจังสี่ล่ะ
เอิ้น เอิ้นแล้วเราคือบ่ออก เออ
เพิ่นว่า
ใส่เราอยู่ในห้อง
เดี๋ยวให้เวลาแล้วกันจะพัก
อืม
แป๊บหนึ่ง
รออีกแป๊บหนึงว่าซั่นเจตังเพิ่นว่าพี่น้อง
รออีกแป๊บหนึ่งเพราะว่ามาทีไรแกก็จะปิดอย่างนี้
อ่า เจ๊ตังบอกว่ารออีกแป๊บหนึ่ง
เราอยู่ไหนเรา
ทุกที
เดี๋ยวรอสักพักเนาะ
แกอาจจะอยู่ข้างใน
เราไปเราไปวัดไปวัดเป็นบ่
ครับพี่น้องเอฟ ซีครับ
อ๋ออย่าไป
เข้ามาแล้วก็ฝากได้เด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์
อย่าไปนั่นเด้อนี่
บุกลุกได้อายเจ้า
อ๋อไปเบิ่งมันเสียเราล็อกบ่สะดวก
โอ้คนเบิ่ง
หาเลขกุญแจ
เบิ่งอยู่
อ๋อแล้วอันนี้อยู่แล้วเรา
ติ
safety อยู่แล้วอันเจตังมาเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเจตังมาก็สิแบบนี้อยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ
คนใช่แกเป็น เป็นคนที่แบบรอบคอบปลอดภัยเนี่ยแม่อาย
อืม
อันนี้เพิ่นก็ไปเอาไปเสียนบ่
แมนค่ะ
เอาย่ามย่ามสั่นเฮาย่ามเฮาสัมภาษณ์เพิ่นได้บัดนี้
แก้ว
หืม
เพิ่นก็เปิดประตูให้
เปิด
เข้าไป
เจ้
ประตูให้แหน่
ในบ้านพุ่นแล้วเนาะ
เฮาก็ย่องย่อเข้าไปในนี่ล่ะ
แม่นบ่ อืมยองย่อ
เปิดให้ได้
แต่ก็ไม่ได้เปิด
แบบใด
ไปคุยกันแหน่
เบิดได้เฮาก็ซอยเข้าไปเพราะว่าเราเราเป็นคนที่
ยองย่อแบบใด
safety เจ้าของอีหลี
เห็นบ่ เปิดให้ได้ไปคุยได้กินน้ำกินท่ากันแหน่พ่อแก้ว
แอดมิน
อยู่บ่เนาะ
ครับแอดมินแต่ละช่องรอนะครับรอ
จ้าเลือดโตกันเลยว่าซั่น ไปหาหมองอื่นเพิ่นบ่ให้แล้ว
ครับพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเบิ่งสภาพของแอดมินแต่ละช่องครับ
ไปตาลือตนแอดมินแท้ว่าซั่นนี่
ตามแม่กงแม่ค่ะแม่กงพ่อ
อ่ะ
บ่ฮ้อนบ่อยู่เนี่ย
สมพรเนาะค่ะ แล้วก็แม่เนาเอ้ยนี่เพิ่นเว้าดี
เดินรอครับ
เนาะ
แม่เนา
บ่ฮ้อนก็ยืนตากแดดท่าอยู่หั่นล่ะ
มาจากบุรีรัมย์มาจากอุดรนะครับ
มาค่ะเอฟ ซี เพิ่นอยาก
อันนี้คือบรรยากาศ
แล้วก็
อยาก
ในช่วงรอพ่อ
กาฬสินธุ์นะครับ
เนาะค่ะมาเบิ่งว่าแอดมาตามแล้วคันเพิ่นบ่ให้ก็สุดแต่เพิ่นเนาะค่ะ
แก้วครับพี่น้องครับ
ทีมงานครบนะครับครบ
บ่เป็นหยัง
แต่เพิ่นก็นัดไว้อยู่เด้
ไปแล้วผู้ใดก็
หึ
เพิ่นนัดไว้ว่ามื้อนี้
เพิ่นนัดไว้เห็นบ่
ค่ะแต่ว่าตัวเลขนะคะ
ถ้าเพิ่นว่าบ่ให้แต่มื้อวานก็สิบ่มาเด้
อืม
ที่สามตัวสามหนึ่ง
เพิ่นก็อยู่ข้างในนี่ล่ะหรือแม่นเพิ่นไปธุระท่านมาบ่
หนึ่งห้าห้าหนึ่งสองนี่แห้งหนวด
นะครับ
โอ้
เอาอันนั้นก็เอาไปโลดเนาะค่ะเพิ่นบ่แพงพร้อมเอาไปเลยผู้ใดมีโชคอยากเฮ็ดแบบ
ยืนเต็มถนนเลยบ่
คือสัตพัฒน์อันเฮ็ดเลขมากบ่เคยให้พ่อแก้วฮอดเป็นพันสองพันเอาเงินให้เล่าก็แค่เป็นเงินหลักร้อย แล้วก็บ่ได้ให้หลายอันนี้คือเว้าความจริงเนาะ
กับซื้อของมาบ่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าบางคนเลขเลขคือจะเข้าใจอยู่แล้วว่าแอดถือหั้นนะเพราะว่าหนึ่งเขาเบิ่งว่าเออเฮานี่อ่ามีบ้านมีรถอีหยังจังซี่นะรถหลายคันบ้านหลังใหญ่ซึ่งเพิ่นก็เว้าจังซี่นะก็คืออยากฝากบอกเอ่อ เอฟ ซี เนาะค่ะ บางเทื่อสิ่งที่เฮาเห็น มันอาจสิบ่เป็นอย่างที่เฮาคิด เพราะว่าทุกคนหาเช้ากินค่ำหมด
แม่นค่ะ
นะคะ
แล้วก็บ้านรถเราก็ได้มาตั้งแต่เราทำงานอยู่กรุงเทพ
แม่นค่ะ
เพิ่นเข้ามาจากงวดแล้วเจ๊ตัง
เอ่อ ไม่ต่ำกว่าสี่งวดค่ะ
อ๋อไม่ต่ำกว่าสี่งวด
ไม่ต่ำกว่าสี่งวด
ค่ะ
ปกติแล้วแอดมินจะคือคือเป็นแค่สื่อนำเสนอนะครับ
แม่น
กะสิบ่ใครลงทุนหม่องใดเพิ่นว่าเลขเขาดีหม่องใดที่เพิ่นว่าเป็นแนวทางที่ดีแอดมินก็มีหน้าที่ไปนำเสนอ ส่วนผู้ใดสิลงทุนบ่ลงทุนนั่นก็แอดมินก็ส่วนมากก็สิบ่ลงทุนเนาะส่วนมากก็สิเป็นพี่น้อง เอฟ ซี
ค่ะ
ที่เขาไปเบิ่งติดตามนะครับ
ครับ
อันนี้แอดมินก็เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอ เชื่อมโยงระหว่างผู้ให้แนวทางกับผู้รับแนวทางนะครับ
ครับ
แอดมินทุกช่องนี่เป็นแค่เพียงสื่อเชื่อมโยงให้นะครับ บางเทื่อก็มีโชคดีก็แบ่งปันกัน แต่ว่าผู้ที่ดูแลแท้ๆก็คือ เอฟ ซี
ผู้ที่เพิ่นมีโชคนำเนาะจ้ะ
นะครับเพิ่นมีโชคนำเพิ่นก็สิดูแล
เพิ่นกับ
แม่นบ่มนตการ
เอฟซีคือตอน
แม่นค่ะแม่นค่ะ
หลังจากที่เลขออกสี่หนึ่งหนึ่งอะค่ะ
อ่า
เพิ่นกับว่าเจ๊ตังขอเบอร์พ่อแก้ว ขอเลขที่บัญชีพ่อแก้ว ทุกคนจะคอมเมนต์มา แล้วเราก็ไม่กล้าที่แรกเราก็พูดกับพ่อแก้วว่า เออ แบบว่าเพิ่นบ่ให้คันบ่ได้เงินสองพันก็บ่ต้องมาเฮาก็เลยว่าเออสิบ่มาดอกคือเฮาก็น้อยใจคือกันนะ
อืม
เพราะว่าเราก็ต่อสู้มาตั้งแต่แรกเราก็คิดว่าเอองวดนี้แหละ
แล้ว
พ่อคงจะได้เงินเยอะกว่าสองพัน
อืม
บัดนี้มันมันเป็นคนละอย่างบาดนี้แบบคอมเมนต์มามันก็เสียกำลังใจหลายเนาะก็บ่กล้ามา
แต่ว่า แต่ว่า แม่นก็เห็น
บัดนี้ทาง เอฟ ซี ทางอุดรบุรีรัมย์เพราะว่าเจ๊ตังพาไปแน่เมื่อวานนี่ข่อยใส่เกงขาสั้นมากข่อยก็เป็นชุดที่ข่อยนอนอยู่เฮือนเลยเห็นไหมแม่นอยู่
เพราะว่าเพราะ
ครับ
บ่อ้าย
ว่าเจ๊ตังเป็นคนมาเนาะ
แม่นครับ
ถ้าไม่มีเจ๊ตังมาก็ไม่มีใครรู้จักพ่อแก้ว
ครับจริงนะครับ
คือเจ๊ตังก็เห็นใจที่เห็นใจไอ้ เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะที่เพิ่นให้ตัวแทนแอดมินมานี่หลายจังหวัดเพิ่นก็เติมน้ำมันมา
ครับ
เที่ยวนี้เที่ยวนี้ทีมงานนี้
ไกล สองสามโล สองสามร้อยโล
ทีมงาน YouTube สามจังหวัดนี้กะว่าจะมาช่วยพ่อแก้วโดยเฉพาะ
แม่ ใช่ค่ะ
คืออยากช่วยพ่อแก้วที่พ่อแก้วมีน้ำใจ
มันเกินอยู่แล้วสองพันนั่น
ครับ
พูดถึงค่ะ
อย่าว่าแต่สองพันครับดีบ่ดีได้เป็นสองล้าน
ครับ
แต่ว่าเขาถามว่าทำไมมาน่ะไม่เอาเงินให้เขานี่มาถึงรั้วบ้านไม่ยอมจ่ายเงินให้เขาเขาคอมเมนต์น่ะ
กับเพิ่นมาเปิดประตูล่ะใครจะไปยื่นเงินให้ข้ามประตู เห็นว่าเมื่อวานเขาไปหาพ่อนั่นน่ะมันก็มีแต่ว่าจะให้เยอะให้ไม่ได้
เขาบอกว่า เออ เออ
แล้วก็สินน้ำใจคนละ
เออ
เอาง่ายๆ ถ้าแอดไปก็คนละร้อยเพราะว่าแอดก็ไม่ได้ร่ำรวยนะคะ อันนี้คือพูดเรื่องจริงให้ให้ เอฟ ซี เข้าใจนำ เข้าไปมือนึงเข้าไปตามห้าอาจารย์ บางครั้งก็ห้าร้อยค่าน้ำมันแอดอีก
ร้อย แม่น
แล้วมือนั้นแอดหาเงินบ่ได้พ่อนสามร้อยอันนี้เอาบางถ้าไปดูคลิปเลยเมื่อวานนี้เก็บกับบ่ได้เด้พี่วิวไม่ขึ้นแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปบ่มีคนทวงกันเลยขึ้นเด้อันนี้
มีคนคอมเมนต์หลายว่าเจ๊ตังเนี่ยเป็นคนที่บ่มีน้ำใจนะคะพี่น้อง
เดินทางมาสองร้อยกว่ากิโล
เฮาอยากให้ได้หลายกว่าสองพัน
วันนี้ก็คงจะยกเลิก
ในเมื่อเฮามาถึงมื้อนี้แล้วเฮาก็อยากได้เบอร์โทรกับ
คงจะอยู่
เลขที่บัญชีลงแม่นบ่ล่ะ
ยกยกเลิกไหมมนตการ
ยกเลิกค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี บอกว่าพ่อเฮงน้องมนไปตามแม่กงพูดสนุกด้วยตัวเลขก็แม่นด้วย
โอ
ครับ
โอเคก็ตามใจ เอฟ ซี เด้อนะครับตามใจเอฟซี
เดี๋ยวจะไปตามแม่กงเพิ่นมาเว้ามวน แล้วก็เหมือน
แต่ว่าเพิ่นก็บอกม่วนอีหลีเนาะ
ได้ฟังเรามีกำลังใจ
ผู้ผู้ที่รออยู่กับบ่ว่ากันเด้อเพราะว่า
อ่าอย่าว่ากันเด้อครับ เด้อพี่น้องที่รออยู่นะครับ
น่าจะน่าจะไม่มีการมาตามพ่อ
เฮามา เฮามาให้อยู่แต่ว่าเพิ่น
พ่อแก้วอีกแล้วนะคะ ในทีมงานของแอดมินน่าจะไม่มีพ่อแก้วแล้วเนาะค่ะ ผู้ใดเพิ่นตามได้ก็ไปติดตามเพิ่นแต่ว่าก็เห็นใจเจ๊ตังตรงที่ว่าทุกคนรู้จักพ่อแก้วเพราะช่องเจ๊ตังคนภูไทย แล้วก็ทีมงานก็นำไปเสนออีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะคะในในในทีมงานนะคะ อันนี้คือเล่าให้ เอฟ ซี ฟังเนาะและวันนี้ที่เสียใจก็คือพ่อแก้วเพิ่นนัดได้ว่ามาแต่อุดรมาแต่บุรีรัมย์ที่พ่อกันนอนทาเราก็นอนรอ อันนี้คือนอนรอจริงๆแอดก็ยังไม่ทันได้กลับบ้านเนาะค่ะ
เพิ่นก็นัดบอกว่าเก้าโมงเก้าโมงสิบโมงประมาณนี้
ไม่เกินเที่ยงกินข้าวกินข้าวบัดนี้เฮามันหลายคนอยู่บ้านหลังเดียวกันรอเข้าห้องน้ำเราก็เลยมาก็มาสิบโมงครึ่งมันก็บ่ได้น่า
ไม่เกินเที่ยง
ถ้าแม่นเพิ่นออกมาน่ะเพิ่นก็
เกลียดมาก
นี่แหละครับ
สิได้หลายกว่าสองพันมื้อนี้ถ้าเพิ่นบ่
บรรยากาศ
แม่นค่ะ
แอดมินคนนะครับผมมารอพ่อแก้ว
เพิ่นบ่ออกมาให้ข่าวบ่ให้เบอร์โทรก็แสดงว่า เพิ่นบ่ให้เฮา
ครับเพิ่นครับเพิ่นก็สิบ่ให้เฮา
แม่นบ่ เฮาก็ต้อง
เอาจักตาม
ดอกเฮาก็ต้อง
ไปต่อ
เบิ่งนะครับ
ครับ
คันตัวเลขเพิ่นบ่มา ตัวเลขนี่เฮาฮู้อยู่แล้วนะครับ แต่เฮาบ่บ่นำเสนอนะครับเด้อ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ แอดก็จะไม่นำเสนอ
เพราะว่าบ่ได้บ่ได้ออกจากปากเพิ่น
แม่นค่ะ
ครับ
นะครับโดยเฮาบ่ได้ตามเอง ตัวเลขนี่มีอยู่บ่รู้ว่าช่องใดแต่ว่ามีแล้วออกไปแล้ว
แต่ว่ามี ตัวเลขมีแน่นอน
แต่ว่าแอดมินทีมงานนี่นะครับ
ครับ
คือจังพอเฮงนี่ก็ก็อยากให้ทีมงานทางบุรีรัมย์ทางอุดรมาซอย คืออยากมาซอยให้เพิ่นมีชื่อเสียงขึ้นให้คนรู้จักหลายขึ้น ให้ทั่วโลกรู้จักเพิ่นเพื่อว่าคนอ่าทั่วโลกหรือว่า เอฟ ซี ทั่วไปสิได้รับรู้เรื่องของเพิ่นก็อาจสิมีการช่วยเหลือเพิ่นนะครับ แต่มื้อนี้ก็คือฟาวนะครับ
ค่ะ
ฟาว
ครับ
แล้วก็ทีมงานของเฮานี่ก็บ่แม่นว่าสิมารวมตัวกันได้ง่ายๆนะครับบ่แม่นว่าสิมารวมตัวกันได้ง่ายๆ ปีหนึ่งอาจสิมีจักเทื่อสองเทื่อนะครับก็ถือว่ามื้อนี้โอกาสโอกาสที่เพิ่นสิเอ่อ ได้มาให้ข้อมูลกับทีมงานของเฮาคือสิคือสิบ่บ่ใช่นะครับ บัดนี้ไทเฮาก็สิแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ บุรีรัมย์ก็สิกลับ อุดรก็สิเมือ
เดี๋ยวไปตามตัวเลขก่อนเดี๋ยวเพิ่งกลับไปเอาพ่อพ่อสมพรแม่กงแม่เนาก่อน
แม่กง
ครับเพิ่นสิกลับ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิกลับตอนใดคือกัน แต่ว่าเพิ่นสิกลับกลับคือกลับจากบริเวณนี้นะครับ
จ้า
ครับ
เพราะว่าก็เอาก็เว้ากันแบบสรุปเลยเนาะครับเนาะ
จ้าจ้า
หน่อยนักหน่อยนะที่นักข่าวสิหรือว่าสื่อต่างๆสิมามาเฮ็ดข่าวเกี่ยวกับบุคคลคนหนึ่ง
ครับ
เพื่อให้เพื่อให้ได้รับโอกาส
ครับ
ที่คนหลายๆเอ่ออาชีพหลายๆสาขาอาชีพสิได้รับรู้นะครับก็ถือว่ามื้อนี้เฮากับฟ้าวเนาะครับเนาะ
สรุปแล้วคือฟ้าวเนาะ
ครับฟ้าวถือว่าฟ้าวซะ
เฝ้าเฝ้าแน่นอนแล้วก็
อ่า บัดที่นี้เฮาก็ไปนำเสนอผู้ที่เพิ่นอยากให้ให้เฮานำเสนอ
ครับ ผู้เพิ่นให้โอกาสเฮา
ผู้ที่เพิ่นอยากแบ่งปันอีหลี
เพิ่นอยากแบ่งปันเฮา
ครับผม
เนาะจ้ะ
อ่ะเอาทั้งหมดตรงขึ้นรถ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออขอบคุณค่ะไปเฮากับ
เอฟ ซี ก็ต้องเข้าใจ
เดินทางต่อ
ครับผมครับ
นะครับเด้อเฮามาตามให้แล้วเนาะจัก
ตอนนี้เดินทางต่อเด้อพี่น้องครับที่ครับ
ครับเฮาเฮาก็สุด สุด
เฮาตาม
สุดความสามารถว่าไง
ครับ
เดี๋ยวค่ะพอแห้งเดี๋ยวก่อนไปฝากตัวเลข
เนาะ ว่า
เลขกันเลขที่ว่าผีตายโหงมาบอกตัวใดก็ค่ะพ่อแห้ง
โอ้พี่ตายหงมาบอกว่าครับ
ค่ะ
ปู่สำนักสงฆ์ป่าช้านะครับ
ผีตายโหง
ให้มาสี่งวดซ้อน งวดสุดท้ายเข้าสี่หนึ่งหนึ่งและก็เก้าสอง
โอ้นี่แห้งคักที่ท่านผู้ชม
ครับ งวดที่งวดนี้ให้มาแล้วแปดเจ็ดสามรอตามวันที่สิบห้าอีกรอบหนึ่งครับ
โค้งสุดท้ายมันบ่ค่ะ
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
ให้ให้มาแล้วแปดเจ็ดสาม
ครับแปดเจ็ดสาม
อ่ะก็เอา
เม็ดเดียว
คนให้เม็ดเดียว
อันนี้ไป
แล้วก็รอโค้งสุดท้ายวันที่สิบห้า
รอโค้งสุดท้ายอาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติม
วันที่สิบห้า
เพราะว่ามีบ่นมีลางนะครับ วันที่วันที่สิบห้าเด้อหรือว่าจะเป็นวันที่สิบสี่ตอนเย็นๆเดี๋ยวแอดมินถ้าได้มาก็จะส่งให้ทุกช่องใน
ค่ะ
ครับ
เครือข่ายของเราเด้อ
ค่ะ
นะครับผมอ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อเฮงขอบคุณ
ครับ
เดี๋ยวรอตัวเลขเจ้าค่ะพี่
ค่ะ
อ่ะสำหรับ
น้อง อ้ายเป็นจังได
แปด
สรุปมื้อนี้
อ้าย
เจ็ดสาม
ก็คือ
เจ้าคือบ่ปาก
มันบ่ค่ะ
เขาบ่ได้นะครับเนาะ
บ่ออก
ไฟฮ้อน
บ่ได้เพราะว่า
แปดเจ็ด
เว้าในบอดเว้าจะคำในบอด
บ่ บ่บ่ได้ครับบ่บ่ออก
เว้าบ่
บ่บ่ออกครับบ่บ่ออก
บอด บอดเป็นเว้าบ่ออกนะครับ
สรุปแล้วหมายความว่าจังไดคะลักษณะแบบ
เพิ่น
บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
เพิ่นบ่อยู่ครับ ครับเนาะ
เอาเพิ่นอาจจะมีธุระเนาะ
อาจจะมีธุระของเพิ่นนะครับเนาะ
อ่าโอเคครับโอเคครับ
เอินคักแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับเพิ่นพักแล้วตามพักแล้วนะครับ
อ่า ก็ตามนั้นเด้อครับ เด้อ
ครับผม
พี่น้องคะ
ทุก
ตามนั้น
ก็ตามนี้
คนรวม
เนาะครับเนาะ
นะพี่น้องก็ถือว่าทำหน้าที่ของแอดมินแล้วนะคะเนาะ
ตัวกัน นานๆที่สองปีนะคะเพิ่งมีการรวมตัวแบบนี้อีกเนาะ
ทำตามหน้าที่
ครับผม
ค่ะพ่อเฮงตั้งแต่
ของนัก
ครับ
กุดแห่
ครับ
ดอนปู่ตาแล้วก็เพิ่งเห็นมีบรรยากาศแบบนี้
ครับ
ไม่ใช่ว่าทีมงานจะตะจะรวมตัวกันได้ง่าย ๆนะคะ ทุกคนกับมีงานนะคะ
ครับ ต่างคนต่างมีงานต่างคนก็ต่างมีภาระเนาะ
แมนค่ะ
มีเอฟ ซี เป็นของตัวเอง
ไปจักกิโลเฮาบัดนี้
บ่ไก่ค่ะใกล้ๆค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะ
ใกล้
หาแม่เนาสิบนาทีนะคะ
ค่อยมาตามกันเนาะครับเนาะ
ไปผู้ใดค่ะเจ๊
บ่บ่ต้องลงเนาะ
ขับรถนะคะท่านผู้ชม
ตัง